เอาสวัสดีสวัสดีครับ เนี่ยไม่มีคนซื้อเลย วันนี้ได้สักหนึ่งตะกร้าก็ดีนะ นี่น้องบอกแคตตี้ โมได้มาที่มือนี่น่าจะไม่โมได้มา เดี๋ยวมาก่อน เอามันมาลิ่นนะ สวัสดีครับใครที่เป็นสิวนะครับสามารถสอบถามได้นะครับ ลูกฉันลูกฉันลูกฉัน เมื่อวานบ่ได้เบิ่งย่าไร พี่เหงาเด้อ สะเบาะพี่ยีน ไม่ไรแค่วันเดียวเองนะ วันนี้ก็ไล่ ไล่ ไล่ ตอนเย็นไล่อีกไหมไล่ครับตอนเย็นครับผม ตอนเย็นจะมีแบบ ย่าเข้ามาด้วย มั้ง แต่ไม่บอกดีกว่า วันที่6ซื้อของมาถึงแล้วส่งไวไหม วันนี้วันที่8 2 วันเองนะ เทรั่มกันแดดใช้ดีมากครับสั่งไป2ชุดแล้วขอบคุณครับวันนั้นเราได้400ตะกร้าเลยนะ400-500ตะกร้า แบบได้เยอะเยอะมาก เป็นเพราะว่าเป็น flash sale ด้วยคนสั่งเยอะ สั่งไปเลยพี่10 ขวด10 ขวดถึง10 ขวดปุ๊บส่งกลับคืนมาผมจะส่งให้ไส้ฟรี1 กล่อง1 ขวดครับผม กันแดดก็เหมือนกันส่งมาผมจะให้ไส้ฟรี1 หลอด ส่งมาคืนแล้วที่ส่งไปอีกคืนแต่ว่าเป็นตัวที่ว่ามันเต็มเนอะ สวัสดีครับรอบนี้มาไวมากปกติ4 วันนะ หรอ เร็ว คนยิงของเขาก็นั่งยิงอย่างนี้เนี่ย400ตะกร้าก็ยิงยิงยิงให้เรา <laughs> สั่งวันนี้6ถึงแล้ววันนี้ ถือว่าคนสั่ง ได้เร็วมากนะครับ เอา โมเมนต์เด็กน้อยเนี่ย แมวนี่เนี่ย ดื้อ แมวแมว ดีดดองดอง ปากก้าอาโลใช่ไหมคะใช่ครับผมสามารถสั่งในนี้ได้นะครับ ใครที่เป็นสิวที่อยากหน้าใสนะครับแบบรอยดำรอยแดงเต็มหน้าก็ต้องสั่งซื้อแล้วก็เอาไปใช้ครับหนึ่งขวดเห็นผลแน่นอน ดีไม่ดีเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ ตะกร้า5ดาวทั้งนั้นเลยครับสามารถดูได้ในตะกร้า ขอเบิ้งแมวแน่แมวแมว แมวแมว แมวแมว มันขี้ดื้อมันตัวใหญ่ห่างเพิ่ง3 เดือนเองนะตัวเท่านี้ ถ้ามันเป็นปีเนี่ยมันจะตัวแบบใหญ่ๆแมวใหญ่นะ มันเป็นเปอร์เซีย มานี่ มานี่ ตัวนี้ต่างจังหวัด ก็ส่งเร็ว3 วันถึงแล้วกันแดดราคาเท่าไหร่ครับ290 บาทครับผมตัวนี้เอามาใช้ที่ลาวด้วย ส่งมาประมาณกี่หลอดวะ5 หลอดนี่แหละเอามาใช้เองนะเพราะว่ากลับมาแบบว่ากลับมาลาวจะมาใช้ด้วย เซรั่มก็ส่งมาลาวเหมือนกันเพราะว่ามันขาดไม่ได้ต้องใช้ทุกวันครับ ถ้าขาดปุ๊บเนี่ยเราจะรู้สึกแบบขาดอะไรบางอย่างไปในชีวิต เราต้องใช้ทุกวันหน้าเพราะว่าหน้ามันต้องได้ใช้ทุกวันก่อนนอนอยู่แล้วน่าจะได้ใสนะครับแล้วก็ไม่มีสิวด้วย รอยดำรอยแดงถ้ามีสิวก็รอยดำรอยแดงก็เกิดขึ้น แต่ใช้ตัวนี้แล้วมันก็หายไปครับผมมันจะจางลงนะ เลือดไหลเวียนใต้ดวงตาก็ดีด้วยนะครับ มันแบบทำให้ถุงใต้ตามันจะไม่ค้ำเขาเรียก แบบว่า มันจะไม่ค้ำนะครับใต้ตา เจลลี่เจลลี่เจลลี่ เดี๋ยว ขาดเซรั่มเหมือนขาดน้องย่าหรือเปล่า ไม่เหมือนกัน ถ้าขาดย่าก็คือไม่ได้นะ อยู่ไม่ได้ใจจะขาด มีเธออะไรเขาจะเรียกอย่างนี้ขาดไม่ได้ เบอร์หายนะแต่พี่มีอยู่ก็เลยเอาของพี่มาใช้ก่อน แต่กลับไทยไม่ได้นี่ เบอร์ไทยไม่มี กลับไปแล้วหาเน็ตไม่ได้แล้วก็ไม่ได้ไป เติมเน็ตก็ไม่เป็นครับ กดเบอร์รู้ว่าเบอร์ตัวเองเบอร์อะไรก็ไม่รู้นะครับ สั่งซื้อได้นะครับ ขาดไม่ได้ น่ารักแม่นครับ ถ้าขาดไปก็คือขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งในชีวิต เพราะว่าสิ่งหนึ่งในชีวิตที่มันขาดไม่ได้นะ ก็คือนี่แหละที่บอกไปนั่นแหละเขาก็รอเขาก็ฟังอยู่นั่นแหละ แต่มันคือความจริงครับ บุ๋ยขาดไม่ได้ใช่ขาดไม่ได้ขาดเธอขาดใจครับ เหมือนมีอะไรขาดหายไปในชีวิตเลย แต่ละคืนก็ ตื่นเช้ามาก็ไม่เห็น เขา ทุกวันเขาจะแบบ เขาจะไปทำงานเขาจะปลุกขึ้นมาหอมแก้มก่อนแล้วค่อยไปหรือว่าปลุกมากอด ก่อนเอากำลังใจ แล้วค่อยไปทำงานจะได้มีแรงใจทำงานนะครับ แต่ไม่ได้อยู่มันก็เหมือนขาดตื่นมาเอ๊ะ ตื่นมาไม่มีคนปลุกมากอด อย่างนี้ ยากเขาก็น่าจะ เหมือนกันนั่นแหละมันไม่ชิน อันนี้แค่วันเดียวนะ ถ้าอีก 2-3 วันหรือว่าเป็นเดือนนะ สั่งซื้อเลยครับผมใครที่อยากใครที่เป็นสิวครับใครที่อยากหน้าใสไร้สิวนะตัวนี้ผมแนะนำเลยครับที่ลาวยังไม่มีนะแต่คนที่ลาวอยากสั่งซื้อเยอะมากแต่ผมไม่รู้ว่าจะเอามายังไง แต่ก็ขายในราคาแต่ถ้าขายในลาวก็ มันขายราคานี้ก็ได้ แต่มีคนจะสั่งไหมล่ะมีก็จะเอามา แมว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  คิดดู มึง มานี่เนี่ยนินแลนนี่แหละ มันเมื่อยเนาะเฮียลิ้น ดูแมวมันเหนื่อยนะมันเฮียลิ้นอ่ะ มันเมื่อย หันใจมันแลนไปแลนมา อย่าลืมอ่านหนังสือเด้อย้อนแต่มุดสาว ไม่อ่านครับผม ส่วนมากมัน ไม่ค่อยมันเป็นส่วนมากมันเกี่ยวกับการคำนวณแล้วก็ คิดไล่เฮิน มันเกี่ยวกับที่จะสอบมันเป็นกับบัญชี เป็นสินเชื่อ ขอดูแมวบ่ แมวแมวแมว แมวแมวแมวนี่ มันร้อนมันก็ไปแตะพัดลม